ปิดการขาย ขอบคุณลูกค้าจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
สมยศเจริญยนต์สมุทรสาครสวัสดีครับ เช้านี้ก็ที่พรหมพิรามนะ ผมพิรามแต่เช้าเลย <laughs> ไม่กลับกล้อง มาส่งของรีวิวส่งของให้ลูกค้านะครับ สมยศเจริญยนต์สมุทรสาครซื้อขายจริงส่งจริงฮะ นี่ซื้อขายกันจริงส่งกันจริงนะครับ ขอสัมภาษณ์ลูกค้าหน่อยครับซื้อตัวนี้เป็นตัวที่เท่าไหร่แล้วครับ <laughs> ซื้อเป็นตัวที่สองแล้วนะ ซื้อจริงส่งจริงนะครับสมยศเจริญยนต์สมุทรสาคร แต่ก็ตามเงื่อนไขแล้วฮะอาจจะต้องมีมัดจำค่าเดินทางกันบ้าง ที่เหลือเก็บปลายทางได้ก็สนใจสินค้าตัวไหนก็โทรมา คุย รายละเอียดกันได้นะฮะส่งได้ทั่วประเทศ ยกเว้นดาวอังคาร